สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C สองร้อย คันนี้เป็น หนึ่งจุดแปด ปี สองพันแปด ครับ เป็นเครื่องระบบ KOMPRESSOR เกียร์อัตโนมัติ รถสวยมากสมบูรณ์ ภายนอกสีสวยน็อตไม่ขยับ ภายในใหม่เอี่ยม เลขไมล์น้อย หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน กว่าโล ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ดูจากสภาพแล้วก็ต้องบอกว่าสวยครับ ส่วนเครื่องเกียร์ช่วงล่างเป็นไงก็ต้องไปทดสอบไปเช็คครับ รถคันนี้อยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านไหนสนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ดีครับ ก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ